เพื่อนๆครับเครื่อง ตัดหญ้าเนี้ย ไฟมันไม่ออกหัวเทียนนะครับ ไฟมันไม่ออกเลยนะครับผม มันก็ถ้าไฟไม่ออกเนี่ยมันสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันไม่มีไฟที่หัวเทียนนะครับ เบื้องต้นเราได้ทำการนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่าไม่มีไฟจริงๆนะครับเราก็อาจจะต้องได้ทำการ ตรวจสอบคอยสตาร์ทนะ ตรวจสอบคอยนะครับเพราะว่าคอยมันอยู่ด้านในนะครับถ้าคอยเสื่อมหรือคอยเสียเนี่ยมันจะไฟมันจะไม่ออกหัวเทียนนะครับ อันนี้คือผมเปิดหมดแล้วนะครับปลั๊กตรงนี้ผมจะถอดออกเลยนะครับ ผมจะถอดปลั๊กตรงนี้ออกเลยนะครับเพื่อไม่ให้มันดับเครื่องนะครับผมจะถอดแล้วผมก็จะ เอาตัวนี้นะครับจี้เข้าตรงนี้เลยนะครับผมถอด เอาปลายออกไปแล้วนะครับนี่ครับผมถอดเอาปลั๊กหัวเทียนออกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดึงกันนะครับ มันไม่มีประกายไฟเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มือจับนะครับจับไว้ ที่ขั้วกับที่โครงนะครับถ้าเกิดว่ามีไฟเนี่ยมันจะสะดุ้งมันจะสะดุด มันจะสะดุ้งมือนะครับเพราะว่ามันจะดูดมือ นะครับเดี๋ยวผมจะจับไว้แล้วก็ลองดึงดูนะครับ นี่คือไม่มีไฟ มาช็อตที่มือเลยนะครับ ปกติมันต้องสะดุ้งเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีไฟเนี่ย นะครับ นี่คือไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ แบบนี้ยังไงคอยก็ต้องเสื่อมหรือว่าเสียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะคอยมาดูนะครับคอย หัวเทียนเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราแกะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับตัวที่ดำๆตัวเนี้ยมันจะเป็นคอย หัวเทียนนะครับเดี๋ยวเราก็จะแกะตัวนี้มาดูกันนะครับผม ถ้าตัวนี้มันเสียนะครับมันจะทำให้ไฟไม่ติดเลยนะครับ อ๋อ เพื่อนๆครับ รู้สึกว่ามันจะมีน็อตหลุดไปตัวหนึ่งนะครับนี่เลย น็อตหายไปไหนเนาะตัวหนึ่ง ดูสิครับ น็อตหายไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราหาน็อตมาใส่ดูซิว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าน็อตหายไปตัวหนึ่งอะระยะห่างมันจะห่างไปมันจะทำให้แม่เหล็กอะ มันไม่ไป ตัดกับวงจร ขดลวดนะครับมันก็จะทำให้ กระแสไฟไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้มาดูก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ น็อตหายไปตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวแกะขั้วนี้ออกมาก่อน <coughs> เดี๋ยวเรามาเช็คว่าน็อตมันหวานหรือเปล่านะครับ ปกติเนี่ย มันไม่น่าหลุดได้นะครับ ตัวนี้เกลียวมันหวานนะครับเพื่อนๆ เกลียวตัวนี้มันหวานนะ ถ้าเกลียวหวานเนี่ยมันจะทำให้ น็อตมันไม่แน่นนะครับ เกลียวหวาน นะครับ พอเกลียวหวานแล้วมันก็จะ ทำให้ น็อตมันหลุดหายไปนะครับพอน็อตหลุดหายไปแล้วตัวนี้มันก็จะ ระยะมันจะห่างนะครับผมสันนิษฐานแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรา ก็จะมาทำการ เดี๋ยวผมจะหาน็อตร้อยไปเลยนะครับร้อยผ่านไปเลย เดี๋ยวเราต้องแกะตัวนี้ออกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะ เดี๋ยวเราจะหาน็อตนะครับ หาน็อตมาร้อยผ่านนะครับ เดี๋ยวแกะท่อก่อนนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้ทำการถอดเอา ท่อไอเสียแล้วก็ฝาครอบออกไปแล้วนะครับตัวนี้ น็อตเกลียวตัวนี้มันหลวมนะครับก็คือว่าเกลียวมันหวาน พอเกลียวมันหวานแล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหาก็คือ น็อตมันไม่อยู่นะครับน็อตมันจะหลุดออกมานะครับ พอหลุดออกมาแล้วมันก็เลยทำให้ตัวนี้มันหลวมนะครับ มันหลวมแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันห่างเนี่ยไฟมันก็จะไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขโดยการใส่น็อตให้แน่นก่อน นะครับเพื่อเราจะลองดูว่าตัวนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราใส่น็อตแล้ว ปรับตั้งระยะแล้วถ้าตัวนี้ยังใช้ไม่ได้ก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมา ใส่กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ครับเพื่อนๆครับตอนแรกผมว่าจะ ตับเกลียวใหม่แล้วครับแล้วก็ใส่น็อตเบอร์10นะครับ ถ้าเราทำเกลียวแล้วใส่น็อตเบอร์10เนี่ยไอ้ตรงจานไฟมันจะชนหัวน็อตนะครับ ผมก็เลยใช้น็อตปกติของมันนี่แหละครับเพียงแต่ว่าใช้น็อตยาวๆสักหน่อยนะครับแล้วก็ ร้อยเอาฝั่งนี้นะครับร้อยยึดเอาฝั่งนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งนะครับตั้งระยะห่างนะครับ ระยะห่างของมันเนี่ยเราสามารถใช้กระดาษA4 ธรรมดานี่แหละครับ1แผ่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะพับครึ่งนะครับพับครึ่งแล้วก็สอดลงไปแล้วก็ เอาตัวนี้ทับลงไปนะครับให้มัน เป็นตัววัดระยะห่างของ จานไฟกับตัว ขดลวดตรงนี้นะครับ เราจะใช้กระดาษนี่แหละครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษพับครึ่งนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้คือระยะ ห่างระหว่าง ขดลวดตัวนี้ครับคอยนะครับกับ ล้อแม่เหล็กนะครับผม มันจะเป็นระยะห่างที่พอดีนะครับ แล้วก็ร้อยตัวนี้สอดตัวนี้เข้าไป สอดตัวนี้เข้าไปนะครับ เราสามารถใช้แผ่นกระดาษ2ชั้นทับกันแล้วก็มาทำเป็น ตัววัดระยะห่างได้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้กดลงไปนะครับ กดลงไปให้มันชนตัวล่างเลยนะครับแล้วเราก็ ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งระยะห่างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เช็คนะครับว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีไฟ แสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ แต่ถ้ามันมีไฟก็โอเคใช้ได้นะครับเพราะว่า เมื่อกี้นี่น็อตมันหายไปตัวหนึ่งนะครับ น็อตตัวนี้ เกลียวมันรูดนะครับเราก็จะใช้ น็อตที่มันยาวๆนะครับแล้วก็ หาน็อตตัวเมียมาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ได้อยู่เหมือนกัน เราจะขันคร่าวๆก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูว่ามันมีไฟหรือเปล่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ดึงกระดาษออกนะครับ ดึงกระดาษออกก่อน โอเคนะครับเห็นไหมครับพอเวลาเราใส่กระดาษแล้วนะครับมันจะได้ระยะห่างที่พอดีนะครับเห็นไหมครับ จานไฟตัวนี้มันจะไม่มาชนตัวนี้นะครับมันแค่วิ่งผ่านตัดผ่านกันเฉยๆ นะครับแต่ว่า เวลาที่เราจะลองไฟนะครับเราต้องใส่ตัวนี้นะครับถึงจะลองไฟได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมใส่แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าไฟมันออกหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับไฟไม่ออกนะครับเพื่อนๆ ถ้าไฟไม่ออกเนี่ยมันก็จะ สตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้ก็คือ คอยไฟน่าจะเสียแน่นอนนะครับเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนคอยไฟใหม่นะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้ออะไรมาแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นคอย ตัวใหม่เลยนะครับ คอยหัวเทียนตัวใหม่เลยนะครับเหมือนกันเด้เลยนะครับผม จะเป็นของม้าทองนะครับ เป็นคอยหัวเทียนของม้าทอง นะครับผมอะไรแถวบ้านเราเนี่ยจะเป็นของยี่ห้อม้าทองส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้เราได้ของใหม่มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับส่วน น็อตที่มันหวานตัวเนี้ย น็อตที่หวานตัวเนี้ยเราก็จะใช้น็อตตัวเมีย นะครับใช้น็อตตัวผู้สวมทะลุไปแล้วก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับล็อกตรงนี้นะครับเพราะว่าเกลียวมันหวานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ ตัวนี้เลย เราจะใช้ตัวกระดาษ แข็งบางๆนะครับในการ รองนะครับรองตัวนี้ไว้นะครับรองจานไฟไว้นะครับ เพื่อที่จะตั้งระยะของตัวนี้นะครับเราจะใช้แผ่นกระดาษนะครับรองไว้เฉยๆนะครับผม แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับปึ๊บ มันจะได้ระยะพอดีนะครับมันจะไม่เบียดเกินไป แล้วก็ไม่ชิดเกินไปนะครับใช้กระดาษธรรมดานี่แหละ กระดาษ แข็งบางๆนี่แหละครับผม ข้างนี้เราก็จะล็อก ส่วนข้างนี้นะครับเราก็จะใช้ ตัวนี้นะครับล็อกเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นน็อต ยาวอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้น็อตตัวเมียร้อยฝั่งนี้นะ เพราะว่าเกลียวมันหวานนะครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราใส่น็อตเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดึงตัวนี้ออกนะครับ เราจะดึงกระดาษออกนะครับผม นะครับดึงกระดาษออกมานะครับพอเราที่เราดึงกระดาษออกมามันก็จะ ระยะมันจะพอดีนะครับมันจะไม่ชิดเกินไปไม่ ห่างเกินไปนะครับเราจะใช้กระดาษแข็งอันนี้เลยนะครับ ของกล่องของ หลอดไฟนะครับ มันจะพอดีนะครับไม่ชิดเกินไม่ ห่างเกินนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูซิว่า ไฟมันออกดีหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะใส่เข้ากับตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราลืมนะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกมาใส่ใหม่ มันเป็นตัวดับเครื่องนะครับตัวนี้ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่คอย ไฟคอยของหัวเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ทดสอบนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฝาครอบก่อนนะครับ ใส่ฝาครอบก่อน ใส่ฝาครอบแล้วเดี๋ยวเราจะลองดึงดูนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ฝาครอบเนี่ยมันจะดึงไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวล่างสักตัวนึง เดี๋ยวเราจะมาดึงแล้วก็ดูไฟดูนะครับ โอเคไฟติดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคอันนี้ไฟออกดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับก็สำหรับเครื่องตัดหญ้าของใครนะครับที่ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับก็ให้ทำการ ตรวจสอบนะครับ คอยล์หัวเทียนนะครับถ้าคอยล์หัวเทียนเสียหรือว่ามันเสื่อมนะครับไฟมันจะไม่ออกนะครับ ถ้าเกิดไม่ออกเนี่ยเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เลยนะครับผม สำหรับเครื่องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนนะครับสวัสดีครับ